มาคุยกันเรื่องมังคุดครับ ผลไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นถึง ราชินีแห่งผลไม้เลยทีเดียว คือถ้าทุเรียนเป็นราชาผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อน มังคุดนี่แหละครับ คือราชินีคู่บุญบารมีเลย เขาว่ากันว่าฤทธิ์เย็นของราชินีเนี่ยช่วยปรับสมดุลความร้อนของราชาได้พอดีเป๊ะ เป็นอะไรที่ลงตัวมาก แต่รู้ไหมครับว่า ราชินีองค์เนี้ยมีความลับสุดยอดซ่อนอยู่ ซึ่งเราก็หากันเจอได้ไม่ยากเลยนะ มาดูกันเลย ความลับที่ว่าเนี้ยมันซ่อนอยู่ที่ก้นของผลมังคุดนี่เองครับ ไอ้ลายแฉกๆรูปดาวนี่แหละครับ ที่เรียกว่ากลีบเลี้ยง เป็นตัวไขความลับชั้นดีเลย ลองสังเกตดูนะครับว่ากลีบด้านนอกเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แฉก ใช่เลยจำนวนแฉกนั่นแหละครับ จะเท่ากับจำนวนพูเนื้อข้างในแบบเป๊ะๆเลย ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะครับ คราวหน้าเจอมังคุดลองนับเทียบกันดูได้เลย แล้วถ้าอยากปลูกผลไม้ระดับราชินีแบบนี้ล่ะ จะดูแลยากไหมนะ หลักๆ เลยมีแค่2อย่างครับ คือต้องชื้นเข้าไว้ แล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยงคอยบังแดดให้ พี่เลี้ยงก็คือ ต้นไม้อื่นที่ช่วยบังแดดให้ครับ เพราะต้นมังคุดตอนเล็กๆ เนี่ยไม่ชอบแดดแรง ความรู้เทคนิคดี ๆ เรื่องราว เรื่องเล่ากับการปลูกพืช ผ่านภาพการ์ตูนแบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ